สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกท่านค่ะกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ ด้วยเหตุนี้ล่ะค่ะ เพื่อนๆดูเองแล้วกันนะคะ ลูกเห็บตกวันนี้นะคะเพื่อนๆดู หน้าบ้านคุณปู่เลยนะคะเนี่ยเปิดประตูออกไปไม่ได้นะคะ ประมาณสิบเซนติเมตรเลยนะคะเพื่อนๆความหนาของลูกเห็บที่ตก ภายในไม่กี่นาทีนะคะ ก็ นี่แหละค่ะ ด้วยเหตุนี้นะคะ ตกมาแบบไม่มีปลีมีขลุ่ยเลยนะคะแบบโอ้โหมาแบบ ต้นไม้เนี่ยเก็บไม่ทันเลยนะคะก็เลยกลายเป็นไอศกรีมแบบนี้ล่ะค่ะ ไอศกรีมดอกไม้สดแบบนี้เลยนะคะ <laughs> เออเพื่อนๆแบบอืม อะไรก็เกิดขึ้นได้เนาะแบบธรรมชาติเรามันอืมอย่างว่าแหละเปลี่ยนแปลงไปเยอะเลยโลก นะคะ ก็ด้วยเหตุนี้นะคะออกไปไหนไม่ได้ก็นี่แหละค่ะ ถ่ายมาให้เพื่อนๆได้ชมกันนะคะลูกเห็บตกค่ะเพื่อนๆที่เห็นขาวโพลนอยู่นี่ไม่ใช่หิมะนะคะ มันคือลูกเห็บค่ะ ลูกเล็กๆนะคะเม็ดเล็กๆเหมือนเม็ดสาคูเลยนะคะเพื่อนๆกำลังตกหนักเลยนะคะ ด้วยเหตุนี้นะคะออกจากบ้านไม่ได้ไปไหนไม่ได้ก็ นี่แหละค่ะชวนกันกับคุณย่านะคะคุณย่าชวนทอด เราเอาโมจิแห้ง มาทอดกันไหมนะคะ โมจิแห้งก็คืออ่าแผ่นโมจินะคะก็คือทำจาก ข้าวเหนียวนึ่งร้อนๆนะคะแล้วเขาก็เอามาตำนะคะเอามาตำแล้วก็ เอามาขึ้นรูปเป็นแผ่นเล็กๆนะคะแล้วก็เอาไปตากให้แห้งนะคะแล้วก็ แบบนี้เลยนะคะแล้วก็เอามาไว้ทอดนะคะเพื่อนๆ นี่ แผ่นโมจินะคะก็ทำมาจากข้าวเหนียวนะคะ ที่เห็นเป็นจุดดำๆเนี่ยไม่ใช่ขึ้นรานะคะเขาผสมสาหร่ายนะคะ ก็นี่แหละค่ะก็ ออกไปไหนไม่ได้ ก็ชวนกันกับคุณย่าว่าอืมเรามาทอดกันไหมนี่เพื่อนๆตักง่ายมากเลยนะคะแค่ตั้งน้ำมันให้ร้อนแล้วก็ เอาแผ่นโมจิลงไปนะคะแล้วก็ทอดแบบนี้เลยนะคะ พอทอดแบบเอ่อเขาพองได้ที่เต็มที่แล้วนะคะเราก็เอามาสะเด็ดน้ำมันนะคะก็คือให้ ให้แห้งจากน้ำมันนิดนึงแล้วก็เอาเอาเกลือมาโรยนะคะคลุกเกลือ แล้วก็เอามาทานนะคะเพื่อนๆขอบอกว่าอร่อยมากนะคะ เมื่อก่อนนะคะเวลามาหาคุณปู่คุณย่าเสาร์อาทิตย์เนี่ยแกก็จะทอดรอไว้เลยนะคะเราก็มาเอาแบบ ใส่ถุงแล้วก็กลับบ้านนะคะไม่ค่อยได้ ไม่ไม่ค่อยได้ทอดกับคุณย่านะคะวันนี้เป็นวันแรกอะที่มายืนทอดกับคุณย่าโอ้โห ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะคะทั้งผม เมื่อวานเพิ่งสระผมมานะคะ วันนี้กลิ่นน้ำมันเต็มเลยนะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆหลังจากทอดออกมาแล้วก็คลุกด้วยด้วยเกลือนะคะ แล้วก็เอามาทานได้นะคะ นี่คุณย่าก็จะใส่แบบ ชุดที่สองไปแล้วนะคะ <laughs> เออ รอบแรก อันนี้กระทะที่สามนะคะ วันนี้ก็ทอดประมาณสิบกระทะเลยนะคะ เพราะว่ามีแผ่นโมจิเยอะมากนะคะ เพื่อนๆคุณย่าให้มาบ้าง คุณย่าซื้อบ้างนะคะ เพราะว่าลูกหลานทุกคนเขาชอบนะคะ ชอบทานกัน ไหนๆก็ไปไหนไม่ได้แล้วนะคะ วันนี้ก็ได้ทอดแล้วก็ทอดเยอะๆเลยนะคะ แล้วก็แจกลูกแจกหลาน เดี๋ยวคนนู้นก็มาเอา คนนี้ก็มาเอา เดี๋ยวก็หมดนะคะ เพราะทุกคนชอบนะคะ เอามาทานเล่นได้นะคะ อร่อยค่ะ อร่อย อืม ที่เพื่อนๆเห็นเขาทอดขายไหมคะ ที่ใส่ถุงขายในร้านเซมเบนะคะ อืม แต่จะมีราคาแพง แพงนิดๆนะคะ <laughs> เออ ถ้าเรามาทอดเองเนาะ น้ำมันเราก็นี่แหละค่ะ เราใช้น้ำมันใหม่ทอด แต่กระทะสามสิบปีเนี่ย ใช้ทอดทุกอย่างเลยนะคะ กระทะใบนี้ คุณย่าบอกว่ามัน มันใช้ดีอ่ะ เออ ถึงแม้ว่ามันจะเก่า แต่มันก็ยังใช้ดีอยู่ เออ คุณย่าชอบนะคะ เวลาใช้ทอด ใช้ทำของทอดนะคะ <laughs> เออ จะพูดไม่ถูกอยู่แล้ว นี่ค่ะเพื่อนๆ พอเขาพองเต็มที่แล้วเขาก็จะแตกออกมาแบบนี้เลยนะคะ นี่ อ่า แบบนี้นะคะ มันจะนิ่มมากเลยนะคะเพื่อนๆ มันจะไม่แข็งนะคะ ทานง่ายอร่อย ทอดเสร็จแล้วก็โรยเกลือให้มีรสชาตินิดนึงนะคะ ไม่ได้ไปไหนก็นี่แหละค่ะ คุณย่าชวนก็ทำทอดกันอยู่นี่แหละค่ะ สองคน ทอดไปชิมไปแบบอาหารเย็นเนี่ยไม่ต้องทานแล้ววันนี้นะคะ แบบโอ้โห คืออิ่มกับโมจิทอดนี่แหละค่ะ อืม อร่อยมากๆเลยนะคะเพื่อนๆ เอ่อ ถ้าเพื่อนๆไปซูเปอร์มาร์เก็ตที่ญี่ปุ่นนะคะ ถ้าเห็นเขาขายก็ซื้อมาลองทอดดูได้นะคะเพื่อนๆ นี่ทอดออกมาแล้วก็คลุกเกลือแล้วก็จะประมาณนี้เลยนะคะ เพื่อนๆน่าทานไหม อร่อยนะ หลังจากทอดโมจิเสร็จแล้วคุณย่าก็ชวนทำไดยากุอิโมะนะคะ ไดยากุอิโมะก็คือเอามันเทศนะคะ มาปอกเปลือกออก แต่ไม่ต้องปอกให้หมดนะคะเพื่อนๆ แล้วก็มาหั่น แล้วก็เอามาทอดในน้ำมันที่ทอดโมจิตะกี้นะคะ นี่แหละค่ะเพื่อนๆ มันเทศญี่ปุ่นนะคะ ก็ยังมีเหลือเยอะนะคะ เสียดายน้ำมันคุณย่าก็เลยชวนทำก็โอเคทำนะคะ นี่หั่นแบบนี้แล้วก็เอาไปทอดนะคะ แล้วเขาจะมี เอ่อ น้ำ น้ำเชื่อมเขาเรียกว่า เอ่อ คล้ายๆคาราเมลนะคะ เขามีขายในซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะ เพื่อนๆเขาเขียนว่าไดยากุอิโมโนะทาเระ อืม เราก็ทอดมันมีหลายแบบนะคะ เพื่อนๆแล้วแต่ชอบนะคะ เขามีขายหลายแบบมากเลยเพื่อนๆก็ลองเลือกดูนะคะ แล้วก็นี่นะคะหลังจากทอดเสร็จแล้วก็เอามาคลุกนะคะ เอามาคลุกใส่ในมันที่เราทอดใหม่ๆนะคะ แล้วก็โรยด้วยงาดำนะคะ เพื่อนๆจะเป็นงาขาวหรืองาดำก็ได้นะคะ แต่คุณย่าบอกว่าถ้าโรยด้วยงาดำเนี่ยมันจะเห็นชัดมันน่าทานกว่านะคะ ก็แล้วแต่ชอบเลยนะคะ นี่ก็จะเหนียวๆเหมือนกับน้ำเชื่อมนะคะ เพื่อนๆ ราดแล้วก็คลุกด้วยงาดำนะคะ อร่อยมากนะคะ เพื่อนๆขอบอกลองทำดูนะคะ มันไม่ยากนะคะ <laughs> เออ วันนี้คุณย่าก็เลยบอกว่ามาไหนๆก็ไปไหนไม่ได้กันแล้ววันนี้เรามาทำ อ่า อะไรที่มีอยู่ในบ้านเนี่ย อืม ก็เอามาทอดแล้วก็คลุกแบบนี้เลยนะคะ เพื่อนๆ อืม เหมือนกับทำยาก มันไม่ยากอะไรเลยนะคะ เพื่อนๆ คือเห็นคลิปนี้แล้วทำตามได้เลย แค่เอามันมาปอกเปลือกนะคะ แล้วก็นำมาทอดในน้ำมันนะคะ แล้วก็มาคลุกด้วย อ่า คาราเมล หรือว่าซอสน้ำเชื่อมของ ของเขาจะมีขายอยู่แล้วนะคะ เพื่อนๆ นี่หลังจากทำเสร็จทุกอย่างแล้วนะคะ คุณย่าก็เลยบอกนี่ ผลงานของเราในวันนี้ อืม นี่ไงคะ ทานกับกาแฟอร่อยนะคะ นี่ก็มันเทศนะคะ คุณย่าเอา เอาไปเผานะคะ แล้วก็เอามาให้เพื่อนๆได้ดูกันแบบหวานด้วยความหวานของเขาอะ ดู ดูสิคะเพื่อนๆแบบเยิ้มเลยนะคะ แบบ เออ นี่ผลงานวันนี้เลยนะคะ ก็นี่ลูกหลานมาเอาแล้วนะคะ ก็เหลือจากลูกหลานของคุณย่านะคะ อืม ก็วันนี้ก็ไม่มีอะไรค่ะเพื่อนๆ เอามาฝากเพื่อนๆได้ชมกันนะคะ เผื่อใครอยากทำตามก็ทำได้ง่ายๆนะคะ ไดยากุอิโมะ อร่อยนะคะ เพื่อนๆ นี่ก็เป็นมันเผานะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชม ตุ๋ยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ สำหรับเพื่อนใหม่ที่เข้ามาติดตาม ตุ๋ยขอบคุณมากๆนะคะ แล้วพบกันใหม่นะคะ บ๊ายบายค่ะ